กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เขาแพ้ เอ้ย ไม่ใช่เคารพนะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไร ก็หลังจากผม ไม่ได้ถ่ายคลิปเรื่อง เมดผมนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะตอนนี้ผมไม่ได้ทำเมดแล้ว นี่คือเบล ร้อย เบลร้อยตัวคอกระเช้า แต่เนี้ยผมก็ไม่รู้ว่ามันไปเอาแฮนด์อะไรมาใส่นะ ตอนนี้ผมได้ทำการล้างทำความสะอาดแล้วก็ มีอะไรผิดแปลกตาไปไหม นั่นแหละ นี่ไง นี่คือที่ผมบอก นี่คือเครื่องนะผม เมตตอง1ลูก62แต่ตอนนี้คือ เดี๋ยวผมจะ นั่นให้ดูคือปอกสูบผมมันแตก คือผมไปตีปอกมัน เนี่ยคือลูก662เห็นไหม เนี่ยดูดิ โคตรใหญ่ <laughs> อันนี้แข้งลีดนะ แข้งลีด V Force 3 Force 3 ก็ ลีดแดดนั่นแหละ V Force 3 แล้วก็ผมได้เปลี่ยนสปริงอาร์เป็นอลูมิเนียม โช้คหลังเป็น MDI ผมซื้อมานานแล้วตั้งแต่ใช้กับเมดแล้ว ตอนนี้ผมที่รออยู่ก็คือผมจะใส่ชุดสี แล้วก็จะมีชุดหน้าผมจะใช้เป็นโซนิก แล้วก็เป็นปั๊มมือโค้งมือคลัตช์อะไรพวกเนี้ยก็น่าจะไม่เกิน ผมว่าเดือนหน้าก็วิ่งได้แล้ว แล้วท่อเนี่ย ก็นี่ ดูคอดู เนี่ยคอ ใหญ่มากครับเพราะว่าลูก62ดูท้องดิ ปลาย SJR ท่อช่างนัน ก็เหมือนกัน ก็เนี่ยที่ผมใช้ก็ นี่ผมยังไม่ได้เปลี่ยนป้ายทะเบียนนะ เนี่ยยังไม่ได้เปลี่ยนยังไม่ได้เปลี่ยน ยังไม่ได้เปลี่ยนป้ายทะเบียน โอเค ก็น็อตกงน็อตกึงที่ผมใส่ไปแล้วก็เนี่ยเบาะเนี่ยผมก็ยังว่าจะเอาไปปาดอยู่ ยังไม่ได้ปาด โอเคเป็นไง เห็นไหมมีอะไรก็มีน็อตเลดที่ผม ไล่มาจากเมดเนี่ยผมก็แกะออกมาใส่เห็นไหมน็อตเลดพวกอะไรพวกเนี้ย คือมันก็จำเป็นไหมมันก็ไม่จำเป็นหรอกแต่ก็แกะออกมาใส่เพราะเราซื้อมาแล้วไง ถ้าไม่ใส่ก็กระไรอยู่ ก็บอกเนี่ยผมจะไปปาด เพราะว่าจะปาดให้มันแบนลงกว่านี้หน่อย แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นคอกระเช้าที่มัน ยกขึ้นมาประมาณนี้นี่มันเหมือนแฮนด์ PCX เลยแฮนด์บาร์เนี่ย แม่งโคตรกว้าง แล้วก็จะแปลงเป็นดิสหน้านะ แล้วก็ชุดสีน่าจะหมดอีกประมาณไม่เกิน 5,000 นะ ผมว่า ไม่เกินนั้น ก็เนี่ยคือล้อเนี่ยล้อหน้าผมจะไปขึ้นใหม่ ล้อหลังผมคงจะใช้สีนี้แหละ เดี๋ยวผมจะไปซื้อล้อหน้าสักวงหนึ่ง <laughs> สีนี้เหมือนกัน ยางอันหลังผมใช้เป็นยางใหม่นะ ผมซื้อมาตั้งแต่เมดนานแล้วแหละ ก็ภาพรวมก็คือใกล้แล้วใกล้จะติดเครื่องแล้ว ตอนนี้คือเสียบชุดไฟเสียบอะไรเข้าไปเรียบร้อยหมดแล้ว ก็ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วย ลากันไปก่อน บ๊ายบายจ้ะ